คำว่าเมนูนะคะที่หลายคนเรียกกันจนติดปากว่าเมนูเมนูนะคะจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่ายังไงไปดูกันนะคะจะเห็นว่านะคะอักษรภาษาอังกฤษนะคะมีอยู่สี่ตัวนะคะแต่ว่าเสียงของเขานะคะเสียงของเขานะคะมีอยู่ห้าตัวนะคะเราไปดูกันในแต่ละตัวนะคะอ่ะคำแรกนะคำแรกออกเสียงว่านะ men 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 นะอ่านะคะคำที่สองออกเสียงว่า you you รวมกันเป็น menu menu นะคะยกตัวอย่างเช่น What's on the menu today? What's on the menu today? เมนูวันนี้มีอะไร
What's on the menu today, good sir?
What's on the menu?
What's on the menu?
เอาไปฝึกออกเสียงกันใหม่นะคะแล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอที่ครูทำนะคะอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดแชร์สวัสดีค่ะ